วันนี้หนูก็แข่งเสร็จแล้วนะคะ หนูก็ทำหน้าที่ของตัวเองสุดความสามารถแล้วค่ะ ผลออกมาเราก็ ผลการตัดสินมันก็อาจจะ ไม่เป็นอย่างที่เราหวังเท่าไหร่นะคะ หนูก็ขอโทษแฟนกีฬาชาวไทยทุกคนที่ทำให้ผิดหวังในวันนี้ค่ะ วันนี้หนูก็ขอขอบคุณ พลเรือเอกชาติชายศรีวรขันธ์นะคะ ผู้บังคับบัญชากองทัพเรือที่ให้การสนับสนุนและอยู่เคียงข้างหนูมาตลอดค่ะ หนูก็ขอขอบคุณท่านนายกสมาคมมวยสากลแห่งประเทศไทยนะคะ แล้วก็คณะกรรมการ ผู้บริหารทุกท่านที่ให้การสนับสนุนและอยู่เคียงข้างหนูมาตลอดค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้หนูก็ขอขอบคุณผู้ฝึกสอนมวยสากลทีมชาติไทยทุกคนนะคะ ที่ให้การสนับสนุนและคอย แนะนำหนูมาตลอด ในการฝึกซ้อมไม่ว่าในการใช้ชีวิตในแต่ละวัน แล้วก็ในการฝึกซ้อมในในการดำเนินชีวิตของหนูมาตลอดค่ะ ขอขอบคุณค่ะ